สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 24 นะครับ อาจจะได้ยินเสียงฝนตกครับ <laughs> ฝนลินลิน ลินลินบ้างแซะแซะบ้าง เจือกเจือกบ้างนะครับ ไต้หวันมาลุ้นกันเบาๆแล้วกันนะครับ ไต้หวันหลังจากที่เมื่อวานเดินก็ไม่สวยนะครับ ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ วันนี้เปิดที่บวกครับ 98026 ครับ 98026 วันนี้เด่นสุดจากตัวเปิดแต่ 8 แต้มบนล่างเปิดเรียงแต้มเท่ากันบนล่างระวังเบิ้ลให้ดีๆนะครับ ใครชอบเล่น ต้องพิจารณาดีๆแล้วกันครับเนาะ สำหรับไต้หวันจากตัวเปิดเป็นกลุ่มเลขคี่กลุ่มเลขคู่ครับขอประทานโทษครับพูดผิดพูดถูก <laughs> เป็นกลุ่มเลขคู่ครับขาด4อยู่ตัวเดียวครับผมก็เลยชอบ4นะครับวิ่งบนลูดล่าง4นะครับ ถ้าเบิ้ลใช่ไหมจัดไปเลย 44 90 ครับ 44 90 54 00 34 84 84 30 94 40 84 30แล้วก็ 94 ครับ เป็นเบิ้ลเป็นคู่เบิ้ล2คู่นะครับ3 4 5 1 2 3 4 5 6 6หางครับ100 0 0 0 0 0 4 0 4 4 0 5 4 0 8 4 0 9 4 0 0 9 0 9 9 2 0 0 0 3 0 3 3 ครับสำหรับไต้หวันได้ประมาณนี้นะครับถูกใจตามแล้วกันครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ